ได้แล้วอ่ะถ้าอายุประมาณ75 80เนี่ย ประมาณ3ครั้งครับคลายกล้ามเนื้อเขา ได้ไหมครับ
ไปดึงนี่ไง
แล้วก็มาข้างซ้ายครับ ตอนนี้ปวดเอว มือไว้ที่ C1 ครับ แล้วก็วางไว้นิ้วชี้กับนิ้วกลางวางไว้อย่างนี้เหมือนว่าเราล็อกไว้อ่ะ
10 เล่ม
มันเป็นหลักอ่ะแล้วก็ลูดลงมา
พอไหม
ลูดลงมาถ้าเราอยากเห็นชัดๆอ่ะเราก็กู้นี่กะให้มันเห็นว่ามันไปทางไหนอ่ะมันมีปัญหาไหมอ่ะ ให้มันสุดๆที่ กระดูกก้นกบเลยแม่ ให้มันสุดๆเลยให้มันถึงที่กระดูกก้นกบเลยถ้าเราลูดลงมา แล้วก็ เอากล้ามเนื้อที่อุ้งมือนี่โนดคลายกล้ามเนื้อหลังให้เขา โน้มตัวไป โน้มตัว เอาเอวขึ้นไปอย่างนี้แม่ นวดเอวขึ้นไปอย่างนี้ นวดที่เอวขึ้นไปใช่ใช่ โน้มตัวไป แล้วก็ ค้างนิดนึงแล้วก็ปล่อยแล้วก็โน้มตัวไป แล้วก็ปล่อย
ภาษา
ได้ไหมครับ เร็ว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 นวดขึ้นลง3รอบครับเดี๋ยวค่อยกินกับข้าว
เส้นเราตึงอยู่แล้ว
ขึ้นลง3รอบก่อน3 4 5
เขาเมืองมาขลับ
ขึ้นลงประมาณ3รอบแล้วนะครับเดี๋ยวท่าไปท่ากินมะพร้าวครับ
เดินมา
มะพร้าว ถ้าเราอยู่ข้างซ้ายเอามือข้างซ้ายวาง เราอยู่ข้างซ้ายใช่ไหมเอาข้างซ้ายวางเอามือซ้ายวางพ่อ ไม่ใช่มือซ้ายอ่ะ วาง ก็มือขวาจับนี้ จับข้างบนข้างบนโอเค เอากล้ามเนื้อนี่กล้ามเนื้อนี่ แล้วก็ กดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคได้แล้ว10 ครั้งได้แล้ว
เอาใหม่ไหมล่ะจำใหม่เหรอ
ได้ไหม
อีกอ่ะ อย่างงอมือกันนั่น
งอมือ โอเค มันถูกร่องกระดูกไง มันจะแบบ
ได้ไหม
โอเคใส่เลย มันจะมีร่องพอดี
สลับข้างครับ
โยกแกหนึ่งสองเดี๋ยว สลับข้าง เอาละสามเตี้ย36เตี้ยแล้ว
นวดข้างล่างขึ้นข้างบนครับพ่อนวด ที่เอวแล้วขึ้นไป ขึ้นลง3 รอบนะครับ ขึ้นลง3 รอบนะครับ เสร็จหรือยัง ถ้าครบ3 รอบแล้วท่าขูดมะพร้าวครับ ถ้าเราอยู่ข้างขวาเราก็ขาวาง แล้วก็มือก็วางแบบนี้ก็ได้หรือว่าวางแบบนี้ก็ได้เราเอาแค่นี้ที่กล้ามเนื้อนี่แค่ขูดมะพร้าวเฉยๆมันจะมีช่องของมันอยู่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เสร็จแล้ว ลงมาข้างบนครับ ข้างรูปแป้งครับ วางมันจะมีสองอย่างนะแบบนี้ก็ได้ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ขาเราอะแล้วแต่เราถนัด ทางรูปแป้งครับ เอาเล่นกล้ามเนื้อเลยหมุนเข็มตามนาฬิกา หมุนเข็มนาฬิกาให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวหน่อย ขึ้นลง3 รอบนะครับให้มันถึงสะโพกนู่นเลยครับลงไว้ให้มันถึงสะโพกเราเลย
แป้งไปเลยโม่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 หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง ดันลงไปหน่อย
แล้วก็ถ้ารอบที่3มาเอาเก็บออกก็ได้ครับที่สิ่งที่ไม่ดี
กำแล้วก็เอาออกด้านข้าง
โอเค
เห็นไหมถ้าสั้นไหม
แล้วก็ มาอยู่ทางซ้ายครับ มาอยู่ทางซ้าย มาอยู่ทางซ้าย มาอยู่ทางซ้ายเลยท่า หลัดคอท่าหลัดคอ มาอยู่ทางซ้ายแล้วก็ขาต้องอย่างนี้อ่ะให้มันมีพลังไง ก้มลงนิดนึงแล้วก็ ให้มันสุดๆเลยเนี่ยให้มันสุดๆได้ไหม ได้ไหม ถ้าให้เขาทำมาเรา วางแบบนี้ วางแบบนี้ ขาถ้าอ้าขาให้มันใกล้ใกล้ๆกับก็ได้ใกล้ได้ว่ามันจะได้แรงดีไง ก้มลงนิดนึงถ้าเขาไม่เก่งอ่ะไม่พร้อมอ่ะ ถ้าเขาไม่เก่งไม่พร้อมเนี่ย ถ้าเราจะหลัดคอลูกค้าเราต้องทำความมีเสลดมีผักมีอะไรไหมเนี่ยต้องระวังก่อน ได้ไหม ไม่มีผักไม่อะไรเนาะ เสร็จหรือยังครับ สลับข้างครับสลับข้าง เนี่ยใกล้ๆตรงนี้เนี่ยแค่นี้ต้องท่าแล้วนะใช่ไหม ได้ยินไหม ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ นั่งมันสุดแล้วใช่ไหมก็แค่วางแบบนี้แล้วก็ ย่อขาลงย่อขาลงนิดนึง ใช่ใช่ครับเราต้องพร้อม เราต้องดูจังหวะเราต้องดูเขาว่ามันพร้อมไหมถ้าจังหวะเขาพร้อมแล้วเราก็ไปเลยไง ถ้าดูว่าเขายังไม่พร้อมก็ค่อยๆไง เสร็จแล้วยังครับเร็วเร็ว ถ้าพนมมือครับ ถ้าพนมมือ เนี่ยลองจับแบบนี้ต้องเช็คดูว่ากระดูกสันหลังเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องเช็คดูก่อนว่ากระดูกสันหลังอยู่ตรงไหนแล้วก็วางแบบนี้วางแบบนี้ ก็ โน้มตูดไป ข้างหน้าเยอะๆนี่นั่งเลย นี่ หายใจยาก กระดูกเส้นก็ไม่มี ถ่ายดีไหมเนี่ย ถ่ายดีไหม เสร็จได้ยังครับ เสร็จแล้วท่าผีเสื้อครับมาอยู่ข้างซ้ายครับพี่มาอยู่ข้างซ้าย เดี๋ยวเรามาอยู่ข้างซ้ายของคนไข้ครับ มาอยู่ข้างซ้าย ถ้าผีเสื้อครับ วางไว้แบบนี้ อันนี้ข้างซ้ายใช่ไหมเอาไว้ข้างขวาอันนี้ข้างขวาข้างซ้ายมือข้างขวาไว้ข้างซ้ายใช่ อย่าให้มันโดนกระดูกสันหลังเรานะครับ เราวางแบบนี้แล้วก็นิ่มนวลมือนิดนึงแล้วก็กระแทก นิ่มนวลมือนิดนึงแล้วก็กระแทก นิ่มนวลมือแล้วก็กระแทกแบบนี้ มาไหนนะ มาเลยมาเลย อยู่สาราแดงไงมาเลย มาเลยมาเลย ได้ไหมได้ไหม ถูกแล้ว เดี๋ยวต้องระวัง อันนี้ก็หมุนมานิดนึงอ๋อใช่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  มันคว่ำหมุนไปครับมันหมุนนะ ใช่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  ถูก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 โอเค ได้เลย ได้แล้ว ถ้าไว้แบบนี้มันจะ บิดขัดมาถ้าเราอยู่อย่างนี้อ่ะมันจะเล่นหมุนได้ยังไง มันหมุนยากเลยพี่ มันหมุนยากเลยพี่มันต้องอีกอ่ะมันให้มันโล่งๆนะ วางแบบนี้นะสมมติว่ากระดูกสันหลังตรงนี้ช่องนี้ใช่ไหมเราก็วางตรงนี้แล้วก็หมุนนิดนึง ก็ให้เขาอ้าปากไว้ แค่นี้ มันแค่มาหมุนนิดนึงเหรอ นี่ได้ได้ยินไหม ไม่ได้ยินไหม โอ้ย โอ้ย รู้เลย ไม่ต้องวางแบบนี้ แต่ไม่อยากให้มันโดนกระดูกนี่ ถ้าโดนกระดูก ไม่วางตรงนี้ถ้าลงแบบนี้เฉยๆไหม เออใช่ไม่อยากให้ลงโอเค โอเคโอเค เออใช่ใช่แค่นั้นแต่เวลากดลงก็กดลงแบบว่าให้มัน ได้มีขาให้มันขึ้นไปแค่นี้เอง ใช่ใช่ใช่ มา มามามาคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้ว โอเคมาแล้ว เดี๋ยวถ้ายิงธนูครับ ถ้ายิงธนู มือข้างขวาจับข้างล่างโอเคถูกแล้วโอเค แล้วก็มือนี่ก็ไว้ข้างล่างไว้ข้างล่างไว้ข้างล่าง ขาต้องออกมาขาขวาต้องออกมาไว้ข้างล่าง เนี่ยสะโพกอ่ะเออใช่ใช่มือต้องไว้แบบนี้ว่ะแบบนี้จะง่ายกว่า ถ้าแบบนี้มันยาก มือยากตรงนี้ ข้างล่างว่าข้างล่างมือต้องไว้ข้างล่างมันเหมือนฉลาดกันไงโอเคโอเค ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ขยับไว้ถูกแล้วถูกแล้ว ข้างบนข้างบน เสร็จแล้วข้างบนข้างบน เสร็จแล้วข้างบนจับข้างบน หมุนข้างหมุนข้าง แบบนี้ได้ไหมพ่อบีบมาแบบนี้ โอเคนี่ก็ข้างบน ขาต้องออกมาอย่างนี้ โอเค ถูกแล้ว มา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  มามา เออถูกแล้ว ได้หรือยัง เดี๋ยวสลับข้างครับสลับข้าง แบบนี้ ข้างล่างโอเค โอเคได้ไหม โอเคถูกแล้วถูกแล้ว ได้ไหม แล้วก็จับข้างบนเสร็จแล้วก็จับข้างบน เนี่ยเราต้องแค่ไปฝึกแค่นี้นะเสร็จแล้วเราจับข้างล่างอย่างนี้นะ ขาเราก็ลงออกแล้วเนี่ยจุดพลังอยู่ที่นี่แล้วก็เนี่ยวาง ขาแค่นี้เอง ถ้ามาที่นี่ใกล้ๆมันจะ มีซี่โครงอ่อนนะ เออใช่ใช่นี่ถูกแล้วเออถูกแล้ว อ่า แค่นี้เองเนี่ยมันจะมีหนึ่งสองสามเนี่ยแค่นี้ มันต้องไปยาวเกินแค่ประมาณนี้ก็หนึ่งสองสามแค่นี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็เหมือนเมื่อกี้ก็มันล่างวนแค่นั้นเองอ่ะ เอออันนี้ก็เหมือนกันอ่ะ ขาออกมา หนึ่ง สอง สามเออแค่นี้อ่ะมันต้องไป เสร็จแล้วยัง เดี๋ยวกดถูกกันละ จุดโดยตรง ถ้า กดจุดโดยตรง เนี่ยมันจะมีช่องมาเลย กดแล้วก็ นับในใจประมาณ30 วินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ ปล่อยช้าๆ พ่อต้องหันหน้าไปทางนี้ หันหน้าไปตรงนั้นเออขาเนี่ยเออใช่ใช่ถูกแล้วพ่อ เนี่ยโดนแล้วแหละเสียงมันร้องแล้ว ถ้าเสร็จแล้วแทงของหมูหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค ถ้าเกินวงสมัยก่อนไง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ย เออ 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 เนี่ยมันจะมีช่องของมัน นะ สลับข้าง เมื่อกี้ถูกแล้วเหรอพ่อ ใช่เออ ต้องวางแบบนี้ไม่ได้วางแบบนี้ ต้องเออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ยกมา นะ เสร็จแล้ว
ได้ชิมก็ได้ ได้สองข้าง
สลับข้างสลับข้างถ้าเสียแล้ว
งั้นมันจะสับสน เอาจานว่าเอาจาน หมอ ไป
ลงไป
ต้องสนใจ เออ ถูกจุดไหมเนี่ย ใช่อ่ะ ไม่ถูกจุดอ่ะ ไม่หรอ จับ
แทงคอหมู พ่อแทงคอหมูเท่เลย พ่อแทงคอหมูเท่เลย ไหนเดียวพ่อแทง เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันแทงหรือว่าจิ้มข้างในเนี่ย แล้วก็เติมลง คุณช่วยหน่อยพ่อ เสร็จหรือยังแล้วก็มาเช็คดูอีกทีว่า มี ดีขึ้นไหม เช็คดูอีกที เหมือนเดิมเหรอ แล้วก็เช็คกระดูกสันหลังเราอีกที ดีขึ้นหน่อย ได้แบบนี้นะ จบให้เรา เรียบร้อยเก็บตังค์ได้แล้ว ให้คนเดินดูว่า ใช่ใช่ ให้คนไข้เดินดูว่าดีขึ้นไหมเดินไปเดินมาหน่อยครับเป็นยังไง
อ้าวขยับมาตรงกลางหน่อย ขยับมาตรงกลางนี่เลยเดี๋ยวจะนี่ละเดี๋ยวจะสรุปแล้วเดี๋ยวจะแนะนำพี่เลี้ยงหน่อยเมื่อกี้ เริ่มต้นแล้วลืมไปแนะนำพี่เลี้ยง หันหน้าไปข้างหน้าเลย